กราบสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากินอีกแล้วพี่น้องขา สาวบ้านป่าพามากิน แกงหน่อไม้ ก็มีน้ำพริกนะคะพี่น้อง มีน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะแกงหน่อไม้จ้ะ แกงเปรอะ หน่อไม้ค่ะพี่น้องขา นะคะพี่น้องแล้วก็มีน้ำน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็มี อะไรนะ ผัดกะเพราไข่เจียว มีผักก็มีผักเหมือนเดิมนะคะพี่น้องขา ข้าวสวยนี่ก็มีผักเหมือนเดิมนะคะ บักลินฟ้า แล้วก็ มะเขือนะคะมีกะหล่ำนิดหน่อยค่ะพี่น้องขา มาเด้อจ้าพี่น้องมากินด้วยกันจ้ะขอเปิดมือค่ะพี่น้องขา สาวบ้านป่ากินมือเปิดมือจ้ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องขามากินกับสาวบ้านป่าจ้ะกับสัญญาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่แกงหน่อไม้ครับพี่น้องขาดูสิ แกงเปลือกหน่อไม้แต่ว่าสัญญากินข้าวสวยนะพี่น้อง แกงเปลือก น้อง น้องค่ะ มาเลยจ้า ฝนตกนะคะนี่ตอนนี้ฝนตกอยู่ค่ะ ใครถูกหวยบ้างเหอะ <laughs> เลขสวยเนาะ เลขสวยมาก แต่ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้มีตังค์ซื้อหรอกไม่ใช่อะไรหรอก ใส่ปลาทูนะคะพี่น้อง บักอึก ขึ้นฟ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อืม ผักกะเพรา ไข่เจียว อืม กับข้าวน่ากินนั่นเลยพี่น้อง อืม อืม อ่า อืม หน้าฝนนี่ยุงเยอะ อืม อืม ว้า อร่อย อืม ว้า อืม อร่อย อ่า เกือบสำลัก รสจัด อืม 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 อร่อย อืม อืม แอบแก่ไปนิดนึง แต่ก็กินได้กรอบอยู่ อืม อืม โอ้ย แซ่บ อร่อย นี่สัญญาคือทำแบบ ทำเมื่อเช้า แล้วอุ่น ได้กินเย็นอีก อร่อย อืม อืมนี่ไง น้อง อาหารบ้านๆเนี่ย สุดยอดเลย ความอร่อย อร่อยมากน้อง กินน้ำเลยนะคะ เผ็ด อืม โอ้ย โอ้ย อร่อยหลายครับพี่น้องอร่อยหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บยั่วเลยอ่ะ เผ็ดนะ กินพอกินบักลิ้นฟ้าแล้วก็มากินหน่อไม้โอ้โหแบบเผ็ดพี่น้อง น้ำพริกก็เผ็ด แกงก็เผ็ด ผัดกะเพราเผ็ดอีกต่างหาก อือหือ อืม อืม หอมปากหอมคอ สักพักหนึ่งสัญญาก็จัดการหมด แกง นะพี่น้อง แบบนี้แหละค่ะ ประมาณนี่กินนี่ประมาณเออ กินห้าโมงกว่า อยากกินทำคลิปนะคะพี่น้องค่ะ พออีกสักพักหนึ่งสัญญาหิวอีก กินค่ะ กินก่อนนอนอ่ะ <laughs> จริงๆพี่น้องกับข้าวไม่เคยเหลือเลยพี่น้องค่ะ กินค่ะไม่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง อร่อย อย่าเป็นคนอย่างนี้ครับพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้สัญญาขอกราบขอบคุณมากค่ะที่รับชมครับพี่น้องค่ะ นี่สัญญาก็ มายั่ว มากินมีอะไรก็พากันกินไปนะครับพี่น้องขาสัญญามีอะไรก็กินเหมือนกันนะครับพี่น้องขาเล็กน้อยผสมน้อยนะคะอันนี้ก็ เมื่อเช้า อะไรอย่างนี้ก็เอามาอุ่นกินตอนเย็นได้นะครับพี่น้องขา โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับชมครับบ๊ายบายจ้า